สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพทางการแพทย์แผนปัจจุบันและการแพทย์แผนไทยมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ คลิปนี้ก็จะเป็นการเป็นแพทย์เราเนี่ยมันต้องมีทั้งความรู้ทักษะประสบการณ์แล้วก็ศิลปะในการที่จะประยุกต์ใช้แล้วก็พูดง่ายๆคือมีทั้งฝีมือแล้วก็มีทั้งเครื่องมือมันก็ต้องใช้เครื่องมือด้วยเหมือนกันโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีเครื่องมือมาให้เราปรับใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะครับการใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจวินิจฉัยโรคก็จะมีความสำคัญนะสำหรับพวกเรานะไม่ว่าจะเป็นแพทย์สาขาไหนนะมันก็จะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ได้นะครับก็อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าการใช้อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิก Equipment for Physical Examination หรือการตรวจทางห้องปฏิบัติการพื้นฐานที่เราอาจจะต้องรู้บ้างว่า ในแผนปัจจุบันเนี่ยเขาตรวจอะไรกันบ้างเดี๋ยวคนไข้มาหาเราแล้วก็ถือใบแลบใบอะไรมาให้ดูแล้วเราอันนี้เราไม่ได้เรียนเราก็เลยไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยนะซึ่งบางอย่างมันก็สามารถแปลผลง่ายๆได้การตรวจทางรังสีวิทยาพื้นฐาน Radiologic Investigation หรือการตรวจพิเศษอื่นๆนะครับก็จะนำมาเล่าให้ฟังพอได้เข้าใจนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการตรวจร่างกายคนไข้หรือการตรวจร่างกายทางคลินิกเนี่ยเราก็จะใช้หลักในการแพทย์แผนปัจจุบันเขาก็จำกันง่ายๆก็คือดูฟังเคาะคลำแต่ว่าถ้าเป็นบางสาขาเช่นในทางศัลยกรรมกระดูกหรือ orthopedics หรือศัลยกรรม orthopedics เขาจะดูคลำขยับวัดนะแต่ว่าในทางการแพทย์แผนไทยเท่าที่อ่านศึกษาดูแล้วเนี่ยเราก็สามารถนะถ้าผนวกทั้งเวชทั้งนวดทั้งผดุงครรภ์ที่ลองวิเคราะห์ดูเนี่ยเราก็ใช้ทั้งดูคลำเคาะฟังขยับวัดครบเลยนะครับนะดูก็ใช้สายตาสำรวจคลำก็ใช้นิ้วมือฝ่ามืออุ้งมือสัมผัสการเคาะนะอาจจะใช้การเคาะด้วยวิธีการเคาะที่ใช้นิ้วมืออีกข้างหนึ่งเคาะบนหลังมือนะเคาะแบบนี้นะครับ เคาะแบบนี้นะ ก็ได้นะครับส่วนการฟังเนี่ยสมัยก่อนถ้าไม่มี stethoscope หรือหูฟังก็คงใช้หูแนบหรือใช้กระบอกหรืออะไรที่มันมีสามารถเชื่อมหูไปถึง ทรวงอกคนไข้ได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องช่วยฟังทางการแพทย์หรือหูฟังทางการแพทย์ stethoscope มันก็จะง่ายขึ้น การขยับก็ขยับดูว่าส่วนร่างกายต่างๆเนี่ยมันจะขยับได้มากน้อยหรือขยับได้ปกติไหมส่วนการวัดก็ดูวัดขนาดสัดส่วนวัดองศาต่างๆนะนี่ก็คือดูคลำเคาะฟังขยับวัดซึ่งเป็นเทคนิคการตรวจร่างกายที่แพทย์แผนไทยสามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้เพราะฉะนั้น เทคนิคการตรวจร่างกายเนี่ยดูคลำเคาะฟังขยับวัดนี่ถือเป็นฝีมือ นะเป็นฝีมือเป็นทักษะ นะกับอีกอันหนึ่งที่จะมาช่วยในการดูคลำเคาะฟังขยับวัดก็คือเครื่องมือคือ equipment นะนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราควรจะมี อุปกรณ์พื้นฐานในการตรวจร่างกายทางคลินิกนะครับก็ถ้าเราเป็นหมอแผนไทยหรือหมอแผนปัจจุบันเองนะครับอันนี้ก็ประยุกต์ บางส่วนก็ใช้อยู่แล้วในทางการแพทย์แผนไทยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถูกระบุไว้ชัดเจนนะบางส่วนก็ประยุกต์จากเครื่องมือ ในปัจจุบันที่มีใช้ซึ่งแผนปัจจุบันก็ใช้กันอยู่ก็เอามาได้การใช้อุปกรณ์พื้นฐานเหล่านี้เราควรจะต้องใช้เป็นก็คือหูฟังหรือ stethoscope นะปรอทวัดไข้ไฟฉายไม้กดลิ้นหรือสำลีนาฬิกาที่บอกเวลาเป็นวินาทีได้ นะยิ่งเป็นนาฬิกาเข็มก็ยิ่งดีนะเพราะมันจะดูง่ายตาชั่งวัดน้ำหนัก ที่วัดส่วนสูง เข็มกลัดซ่อนปลายเข็มกลัดซ่อนปลายเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับการนำมาตรวจวิเคราะห์เรื่องของการรับสัมผัสหรือตรวจระบบประสาทหรือตรวจมัทเกมัทลุงคังหรือตรวจประสาทรูปนะครับเครื่องวัดความดันโลหิตนะเครื่องวัดความดันโลหิตหรือบอมมาโนมิเตอร์เนี่ยก็สมัยก่อนแพทย์แผนไทยเราก็จะไม่มีใช้ เราจะเลยจะต้องมีการจับชีพจรอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อประเมิน การไหลเวียนเลือดไปด้วยแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเครื่องวัดความดันโลหิตก็มีใช้ให้สะดวกมีทั้งใช้เขาเรียกแมนนวลนะก็ต้องดำเนินการเองทั้งหมดกับแบบ อัตโนมัตินะอัตโนมัติเดี๋ยวนี้ก็แค่สอดแขนเข้าไป กดปุ่มมันก็วัดให้เราแล้วนะครับก็มีสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเราก็สามารถใช้เครื่องวัดความดันโลหิตมาช่วยประเมินคนไข้ในทางการแพทย์แผนไทยได้ ค้อนทางการแพทย์ค้อนทางการแพทย์ก็มีใช้ ในการตรวจวิเคราะห์ทางระบบประสาทหรือมัตเกมัทรุงคังได้ส้อมเสียงช่วยตรวจการได้ยิน วงเวียนเนี่ยก็สามารถช่วยตรวจของระบบประสาทได้เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เนี่ยก็ช่วยตรวจระบบประสาทได้ แล้วก็ถ้าละเอียดหน่อยก็อาจจะมีไม้บรรทัดวัดองศานะครับเพื่อจะดู การเคลื่อนไหวของข้อต่างๆด้วยนี่ก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ ซึ่งการตรวจร่างกายโดยการฟังเนี่ยนะครับการฟังโดยตรงเนี่ย นะโดยใช้หูของเราเนี่ยหูของหมอเนี่ยใช้หูของหมอเนี่ยเข้าไปฟังเนี่ยนะครับนะก็มีความสำคัญอยู่นะก็ฟังบางอย่างได้เช่นเวลาเราจะดูว่ามี ลำไส้อุดตันในคนไข้ไหมเราก็เอาหูเอียงไปแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าตัวคนไข้หน่อยถ้าได้ยินเสียงเหมือนน้ำกระชอกนะครับเนี่ยยินเหมือน เสียงน้ำกระชอกแบบนี้ครับ อันเนี้ย มีลำไส้อุดตันหรือทางเดินอาหารอุดตันในช่องท้องคนไข้ การฟังเสียงพูด หรือการฟังเสียงที่ในกระบวนการหายใจของเขาอาจได้ยินเสียงคลืดคลาดเสียงเอออะเอออะนะเสียงวีดออกมาก็ได้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนก็เชื่อว่าหมอก็มีการฟังโดยใช้อาจจะใช้ เป็นคนคุ้นเคย คนในครอบครัวหมออาจจะใช้หูแนบกับทรวงอก หรือเป็นผู้ชายอาจจะง่าย แต่ในคนไข้อื่นก็อาจจะมีกระบวนการเป็นทำเป็นกระบอก เป็นท่อที่เชื่อมฟังหูมานะครับ อันนี้ก็เป็นการฟังโดยตรง direct auscultation แต่ว่าในปัจจุบันอย่างที่บอกครับ มีการฟังโดยใช้เครื่องมือนะ การฟังผ่านตัวกลางหรือเครื่องมือที่ช่วยให้การรับเสียงมันชัดเจนขึ้น ก็คือ stethoscope นะ หรือหูฟัง เรียกกันง่ายๆว่า หูฟังหรือหูฟังทางการแพทย์นะครับ ซึ่งหูฟังตรวจหรือ stethoscope มันจะมีส่วนประกอบนะ มีส่วนประกอบ 3 ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนอกเขาเรียก chest piece ไว้เอาไว้แตะสัมผัสกับหน้าอกคนไข้หรือหลังคนไข้หรือท้องคนไข้นะครับ อันนี้ก็จะมีหน้าสองหน้า หน้าหนึ่งเป็นฟังเสียงต่ำนะเขาเรียกว่า bell อีกหน้าหนึ่งเป็นฟังเสียงสูงนะเขาเรียกว่าไดอะแฟรมนะครับ อันนี้ก็จะสามารถที่จะฟังเสียงที่ในทั้งสองโทนนะก็ทำให้เราเข้าใจเยอะขึ้นนะครับ และส่วนที่สองเป็นส่วนที่มาเกี่ยวกับหูเรานะส่วนหูเขาเรียกว่า earpiece earpiece อันนี้ก็สำหรับเกี่ยวกับหูเราก็ไปใช้ฟังอ่ะใช้ใส่หูทั้งสองข้าง ก็ต้องเลือกที่มันเหมาะกับหูเรานะครับ และอันที่3ก็คือมันจะมีสายยางระหว่างส่วนอก กับส่วนหูเชื่อมกัน เพื่อเป็นท่อนะที่จะนำเอาเสียงนะครับเข้ามา คือยิ่งสายสั้นก็ยิ่งฟังได้ชัดเจน แต่ปกติมันสั้นมากมันก็ไม่สะดวกนะครับ เราก็ใช้สายประมาณสัก 25 ถึง 45 เซนติเมตรเนี่ยก็จะสามารถฟังได้ดี แล้วเวลาใส่หูฟังก็ต้องให้ทิศทางเนี่ยมันพุ่งไปข้างหน้า มันจะได้เกี่ยวเข้าไปใน นะไปในช่องทางของหูของเรา รูหูของเราได้ดี ก็จะฟังได้ชัด แล้วก็ปิดเปิดว่าจะฟังด้านไหนนะหมุนไป พอหมุนปุ๊บจะฟังด้านไดอะแฟรมก็ต้องเปิดช่องไปทางไดอะแฟรมถ้าจะฟังด้าน bell ก็ต้องเปิดช่องไปทางด้าน bell อันนี้ก็เป็นเรื่องการใช้นะครับ ซึ่งการตรวจก็มีหลักๆก็ใช้ตรวจทรวงอกนั่นก็คือตรวจฟังเสียง ลมหายใจหรือฟังเสียงปอด ฟังเสียงปัปผาสังนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงหัวใจหัตถยังนะครับ ฟังเสียงหัวใจเนี่ยก็ฟังได้หัวใจเต้น เสียงหนึ่งเสียงสองหรือมีเสียงเกินมาหรือเปล่า แล้วก็ฟังบริเวณลิ้นหัวใจว่ามันมีเสียงฟู่เสียง murmur มีการรั่วหรือการตีบของลิ้นหัวใจไหมนะแต่การฟังปอดเนี่ยก็จะฟัง ทั้งหน้าและหลังนะครับฟังทีละช่องซี่โครงช่องซี่โครงไล่ลงไปจากบนลงล่างแล้วก็ไปฟังข้างหลังเทียบดูด้วยแต่ฟังหัวใจเนี่ยเราจะฟังข้างหน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็สามารถนำไปฟังท้องได้ด้วยนะคือฟังเสียงบีบตัวของลำไส้นั่นก็เป็นเครื่องมือพื้นฐานชิ้นที่1ก็คือ stethoscope หรือหูฟังทางการแพทย์ เครื่องมือชนิดที่2ก็คือปรอทวัดไข้ เราจะเรียกว่า clinical thermometer ก็ได้เพราะมันไม่ใช่วัดเหมือนปรอทวัดอุณหภูมิในห้องนะครับซึ่งการวัดอุณหภูมิร่างกายเนี่ยเขาหนักสำคัญที่สุดคือวัดอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายนะแต่ก็มันยากที่จะเอาทะลุเข้าไปวัดในแกนกลางของร่างกายเพราะนั้นก็จะวัดได้ที่พบบ่อยก็คือทางปาก ทางรักแร้ทางทวารหนักซึ่งการวัดอุณหภูมิทางปากเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ผู้ใหญ่ หรือเด็กโตแล้วเพราะไม่งั้นมันข้างในมันเดิมๆมันเป็นปรอทแท่งแก้วเนาะมันจะกัดออกมานี่ปรอทมันรั่วออกมาแล้วมันจะเป็นอันตรายได้นะครับนะ แต่ในกรณีที่เด็กไม่รู้ตัวเด็กเล็กเด็กชักเขาก็อาจจะวัดทางทวารหนักนะปรอทวัดไข้เดี๋ยวนี้เนี่ยนะมันก็มีตั้งแต่ แบบแก้วก็ใช้ตัวปรอทเป็นแท่งนะครับก็วัดทางปากทางรักแร้ทางทวารหนักแต่ว่าไอ้ที่วัดทางทวารหนักเนี่ยมันมักจะยาวกว่า ไอ้อันที่ใช้วัดทางรักแร้หรือทางปากแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีที่วัดทางรักแร้นะเป็นดิจิตอลนะเป็นที่วัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลแล้วก็ตอนนี้ก็มีการวัดทางหูทางหน้าผากก็เป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดนะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้แต่ที่สำคัญนะวัดคนละที่ก็ต้องดูด้วยว่าทางปาก ทางรักแร้ทางทวารหนักอุณหภูมิปกติที่วัดได้แต่ละทางจะมีค่าตัวเลขที่แตกต่างกันแล้วก็ต้องดูว่าถ้าใช้แบบดิจิตอลเนี่ยเขาน่าจะทดอุณหภูมิไว้ในกระบวนการทางโปรแกรมของเครื่องมือไว้แล้วอันนี้ก็จะต้องแปลผลให้มันถูกต้องด้วยอันที่3ก็เรียกว่า reflex hammer ก็คือค้อนทางการแพทย์ นะค้อนทางแพทย์นี่คือค้อนปลายยางนะฮะไว้ตรวจการตอบสนองของระบบประสาทและกล้ามเนื้อเช่นไว้เคาะที่เข่านะเข่ากระตุกเด้งไหมเขาเรียก knee jerk นะเคาะที่ข้อศอกด้านนอกนะเขาเรียก tricep jerk นะเคาะที่ด้านในเขาเรียก bicep jerk นะครับมันคือเคาะอะไรเคาะเอ็นเคาะเอ็น tendon หรือเอ็นที่มันยึดติดกับกระดูกเคาะตรงนี้อย่างตรงนี้นะก็เคาะปึ๊กมันก็จะเด้งปึ๊กมันก็จะเด้งอันนี้ก็ปกตินะครับนะด้านหลังก็จะเป็น tricep นะครับถ้าเป็นที่เข่าก็เคาะตรง ให้ตรงกับที่เอ็นที่มันอยู่ระหว่างกระดูกเข่ากับ กระดูกสะบ้านะครับนะหรืออาจจะเคาะที่เอ็นร้อยหวายนะเอ็นร้อยหวายที่มันด้านที่เท้านะมันที่เท้าเนี่ยตรงนี้นะก็จะมีการกระตุกอันนี้เป็นการตรวจการทำงานของระบบประสาทนะเป็นปฏิกิริยาตอบสนองของการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าการเคาะ reflex หรือ jerk นะครับ เป็นไงบ้างครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ